เออ อันนี้เป็น อ่าที่นันทยักษ์ เอ่อนันทมานพสร้าง ศาลาจตุรมุขถวายพระพุทธเจ้าครับ เมื่อสร้างเสร็จก็วิมานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์สวงสวรรค์ แต่ว่า พระโมคคัลลานะท่านห่อไป ก็ได้บอกให้แก่ บอกว่า
Bluetooth mode.
บอกว่าให้รีบ ให้เจ้าของวิมานรีบขึ้นมานันทยะยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เขาบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ได้วิมานเกิดขึ้นรอแล้วฉะนั้นนันทะก็ท่านถือว่าเป็นผู้ที่ ได้สร้าง สร้างศาลา จตุรมุขถวายพระพุทธเจ้าก็วิมานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์นะครับ นั้นเราก็ไม่มา
ไปไปนั่งก่อน
เปลี่ยนไปก่อน เปลี่ยนไปแล้วกัน ลักษณะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อากาศก็ กำลังดีแบบกำลังดี เป็นลักษณะที่มี ความ สวยงาม ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะ <laughs> รู้อะไร <laughs> ก็มาเที่ยวมา แต่เรารู้ก็ไม่เป็นไร นี่เป็นที่แสดง อนัตตลกนสูตรครับเรียกว่าธรรมราชิกสูตรใหญ่เท่ากับสถูปนู้นนะครับ แต่ว่ามันพังลงมา แล้วก็ในนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุแต่เขาไปลอยคงคาใช่ เราไปดูสถานที่ก่อนนะครับเราก็ไป สวดมนต์ทั้งลมโน้น จะได้สัมผัส พื้นที่ดู เราไปดูเสาอโศกก่อนนะครับ บางทีมันก็เข้มเข้ม <laughs> ไม่รู้มันเป็นไหนหมด <laughs> บางวันได้มาเป่า <laughs> สงสัยมันไปกินจ๋ายังไม่กลับ
ไป ตีได้ส่ง
เออ ปกติมันบ่หาเหยียบได้หรอกมันบ่เหยียบ <laughs> เออเหยียบบ่ได้บ่ได้
ว่าอ๋อเลยสิ แสดงว่าบ่ให้ยาหม่องมัน
เออบ่ให้อย่าบอก เข้มน่าดูเลย นั่นนั่นเห็นไหมมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาดูตรงนี้นะครับนี่เป็น เสาอโศก เสาอโศกก็จะมี บนเสานี้จะเป็นสิงห์สี่ตัวสิงห์สี่ตัว แล้วก็มีอักษรพรหมีอักษรพรหมีที่ จารึกไว้ครับห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกันครับ นี่เป็นอักษรอักษรพรหมีนะครับ แล้วก็จารึกไว้ว่า ห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกันนะครับแล้วก็ถ้าใครทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ขับไล่ บุคคลนั้นหนีไปอันนี้เป็นเสาที่เมืองพาราณสี บนเสานี่ก็จะเป็นสิงห์สี่ตัวสิงห์สี่ตัว ทีนี้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบอินเดียได้รับเอกราชแล้วก็จึงได้ ได้ประชุมกันหารือกันว่า จะเอาอะไรไปใส่ในธงชาติก็เลยได้มีมติให้ เอา สิงห์เอาธรรมจักรที่อยู่บน เสาเนี่ยครับ ไปใส่ในธงชาติอินเดียครับ แล้วก็
เสาอโศก
เสาอโศกครับมีเสาตัวนี้จะมีจารึกอักษรไว้แต่บางต้นก็ไม่มีบางต้นก็ไม่มีแต่ที่นี่มี แล้วก็เอาสิงห์สี่ตัว สิงห์สี่ตัวนั้นไปใส่ในเป็นตาปั๊มประเทศเป็นตาปั๊มประเทศ ดังนั้นในความหมายที่ เขาใส่ไว้ก็คือ มันมีอยู่ยี่สิบสี่ซี่นะครับก็คือเขาบอกว่าอินเดียพัฒนาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าเขาพัฒนาขนาดไหน แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือ เอ่อ
ถ้าถ่ายเสาแล้วมันติดคน
ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่พระองค์นั้นได้
มันต้องอยู่ฝั่งเดียวถ่าย
ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนานะครับที่บอกว่า
ฝั่งใดฝั่งนั้น กับบ้านคนอยู่
จรัตถภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นแห่งบ่วงแห่งมารแล้วขอทุกท่านเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อแสดงแก่ ธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะนะครับอันนี้เป็นต้นแบบของการ
มันถ่ายไม่ได้แต่เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนถ้าเขาถ่ายฝั่งนี้มาปติดคนฝั่งนี้
ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนานะครับ
เป็นเงา
อันนั้นก็ที่ตรงนี้ก็เป็นที่
เป็นเงา
มีสิงห์สิงห์ก็คือเป็นพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์นะครับ แล้วก็อินเดียก็พัฒนาพัฒนาตลอดครับนิมนต์ทางนี้ครับ ไปมูลทกุฏิของพระพุทธเจ้าครับนิมนต์ครับ อันนี้เป็น มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าครับ เป็นกุฏิของพระองค์พระองค์ได้อยู่ พรรษาแรกก็อยู่ที่นี้นะครับเรียกว่าเป็น มูลคันธกุฎี ของพระองค์ เป็นที่อาศัยเป็นที่ จำพรรษา พรรษาที่หนึ่ง ก็อยู่ที่ ตรงนี้ นั้นก็ถือว่า เป็นสถานที่สำคัญครับ
ถ่ายให้ ถึงถึงจะไม่ชัดมันแสงสะท้อนก็เวลาเราถ่ายแล้วมันชัดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรขอให้มีภาพ
อ่า
อ่า เอาเอาด้านตัเอาเอาด้านนี้เลยเออนั่นแหละ
อ่านะครับเรามาดู กุฏิพุทธเจ้า
ได้ละ
กุฏิพุทธองค์
เอาโอเค ได้ภาพของเรา พระพุทธเจ้า
องค์ก็ได้อยู่ อาศัย เราก็อธิษฐาน
ไม่สบาย จะอ้วก
สถานที่สำคัญ มีนกกระโดก กระโดกกระโดก
ถ่ายยังไงจะได้มุมไกลดีนะ
ก็ถ่ายรูปอีกแป๊บนึง มีห้องน้ำไหมครับห้องน้ำมีอยู่ฝั่งนู้นครับ
โอ้ตรงมุมนู่นน่ะมุมนู่น
ตรงนู้นแต่มี หลังคาเล็กๆเป็นแดงๆพระอาจารย์ ห้องน้ำครับ
เดี๋ยวดูอันนี้ค่อยก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ครับ
ยาชันครับ
อันนี้เป็นกุฏิพระพุทธเจ้าครับของพ่อ นี่เป็นมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าครับ ที่พระองค์อยู่ พรรษาแรกครับพรรษาแรก แต่ก่อนก็ไม่ได้นั่นนะครับแต่ว่ามาใหญ่ในยุคสมัยพระเจ้าโศกมหาราช ได้สร้าง มูลคันธกุฎีขึ้นมา พุทธเจ้าก็อยู่อย่างมีความสุขมีพระอรหันต์หกสิบรูปครับ หกสิบรูปได้มา อันนั้นของใหม่ครับอันนั้นอันนั้นของใหม่ ที่มูลคันธกุฎีหลังใหม่ ให้ให้มันหลบให้มันหลบกันให้มันหลบกัน ให้มันหลบตรงไหน
ไปใกล้ๆของน้ำบ่สิมีไผอยู่
เออให้มันหลบให้หลบกันทีมงานดู อย่าให้มันปะทะเสียงกัน ตรงนี้ก็ได้ตรงกุฎิบอยู่นะตรงกุฎิบอยู่นี่ก็ได้ หรือมันมันเสียงปะทะกันหรือเปล่า อ่ามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นอ่ายะสะเจดีย์อ่ายะสะเจดีย์ ที่ไม่วุ่นวายไม่ ขัดข้อง ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องครับใครไม่อยากวุ่นวายไม่อยากขัดข้องก็เข้ามา อัญญสะเจดีย์อ่าท่านยสะกุลบุตรท่านก็ได้ มา เรียกว่า อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง พุทธองค์ก็ประทับตรงนี้นะครับครับก็เลย บอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง เดินจะเข้ามาเถิด เราจะแสดงธรรม อันนั้นก็ที่นี้ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องแล้วก็มี พระพุทธเจ้าก็แสดงทำให้ยสะสำเร็จโสดาบัน แสดงธรรมอีกรอบหนึ่งก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ แล้วก็มี อุบาสกคือพ่อ ของยสะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ดังนั้นมีอุบาสกพูดถึง รัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่ตรงนี้ แล้วก็มี อุบาสกเออมี เรียกว่าฆราวาสสำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่ตรงนี้ อันนั้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่สำคัญอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่ายะสะเจดีย์ หลังจากนั้นมาก็ ก็นิมนต์พระพุทธเจ้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ พุทธองค์ก็ได้ฉันอาหารเสร็จแล้วก็ได้ แสดงธรรมก็ทำให้แม่พระยสะได้สำเร็จเป็นโสดาบัน ฉะนั้นก็ถือว่า เมืองพาราณสีมีเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรมนะครับ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบแล้วก็มีบาสก อุบาสิกาพูดถึงพระรัตนตรัยครบครับ แล้วก็มีพระอรหันต์ครบ หกสิบรูปครับ ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นที่ที่เราได้มาเห็นมากราบมาไหว้ ก็จะได้เข้าใจ เสร็จแล้วมีไม่วุ่นวายแล้วก็จะไปสวดมนต์ละ กำลัง มันไม่ได้บูรณะแล้วมันขัดเฉยๆ
ขาดเฉยๆสีออก เป็นลายแบบนี้
นู่นไป ไป ต้นไม้ เอานิมนต์เลย ครับนี่ก็เป็นเจดีย์ครับเจดีย์ที่ มี ที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย เขาก็ขัดนะครับไม่ใช่บูรณะหรอกมันขัดเฉยๆ